ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องครับ พี่น้องครับลาวพัฒนาก็ได้ออกไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์กะบ่เฮ็ดให้พี่ให้น้องผิดหวัง คือเก่า เหมือนเดิมพี่น้อง นะครับ สำหรับแนวทางโตวิ่งโตลูดพี่น้อง นะครับ ทั้งวิ่งทั้งลูดพี่น้องเข้ามา ทั้งจับคู่กระแจกพี่น้องอ่ะมาเบิ่ง แนวทาง นะครับ ของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์มีไผเข่ามีไผหลุดพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมไปพิจารณากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับไปกันเลยพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งวันที่7 เมษายน 2568ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง วิ่งบนล่าง7กับ9พี่น้องนะครับวิ่งบนล่าง7กับ9เด้อ นะครับ จับคู่ให้70 71 72 73พี่น้อง90 91 92 93พี่น้อง ลาวพัฒนาก็ได้ออกไปพี่น้อง159พี่น้อง น่าจะเป็น519 591ก็ยังเขาพี่น้องอันนี้81ก็บ่เป็นพี่น้อง71พี่น้องดันเข้ามา8พี่น้อง นะครับมันเป็นอย่างที่เป็นอย่างสั้นพี่น้องนะครับ แนวทางสุดยอดพี่น้องแต่อย่างไรกับเขาอยู่พี่น้องเขามาตัวรูดอยู่พี่น้องนะครับเนาะ นะครับเขามาอยู่ตัวรูดพ่อใจดีนะครับ ก็ยังมาดีอยู่พี่น้องนะครับก็ยังมาดีอยู่นะนะครับ แนวทางมันสอรอแนวทางลาวพัฒนาสอรอพี่น้อง นะครับ9119ก็มีพี่น้อง7ก็ยังนัดดันโบมา8เสย โอ้ยเขานับ8ก่อนบ่เนาะเป็นยังบ่นับ7ก่อนเนาะ1 2 3 4 5 6 7เป็นยังบ่นับไปนับ1 2 3 4 5 6 8บ่ เงืดหลาย เฮ้ย เอาพี่น้องต่อมาพี่น้อง มาเบิ่งของนางเอกทางช่องเฮาพี่น้อง นะครับ นางเอกทางช่องเฮากระโดดข้ามเบิดพี่น้อง ของเจอ้อยเด้อพี่น้องเด้อวันที่7 เมษายน 2568ลาวพัฒนาเจอ้อยวิ่งบนล่าง8กับ9พี่น้องมาทั้ง8ทั้ง9พี่น้อง นะครับ9มาบน8มาล่างเด้อเพิ่นจับคู่ให้82หัวนี้พี่น้องแนวทางออก81นะครับ82 83 86 87พี่น้อง นะครับ92 93 94 97แนวทางออก9559พี่น้องเพิ่นกระโดดพี่น้องนะครับ สุดยอดพี่น้อง แต่ขอให้เขาตัววิ่งตัวลูดกับสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ แนวทางของนางเอกทางช่องนะครับเนาะกอดข้อกันที่ดีที่ดีมากเลยพี่น้องนะครับมาเลย ทั้ง8ทั้ง9พี่น้องเอ้ย1อยู่แต่มัน159พี่น้องเอ้ย591 519ก็บ่เสียหายนะพี่น้องเอ้ย นะครับบ่หนาเลยบ่หนาสิเป็นไปได้เลยพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องจังไดก็ได้ตัวรูดตัวเจาะอยู่พี่น้องนะครับ ยังไงก็ได้ตัวรูดอยู่เด้อพี่น้องแต่คือเก่าเหมือนเดิมของ7สำนัก7อาจารย์ ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวัง พี่น้องปู่ทองงวดที่เท่าไหร่แล้วพี่น้องติดกันมาตลอดสำหรับปู่ทองผู้ใดเป็นสมาชิก FC ปู่ทองพี่น้องนะครับ วันที่7 เมษายน 2568ลาวพัฒนาปู่ทองพี่น้อง วิ่งบนล่าง7กับ8พี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ย8เม็ดเดียวพี่น้องเอ้ย ของปู่ทอง นะครับ8เม็ดเดียวนะครับ จับคู่71 72 78 79พี่น้อง80 81 87 89เข้ามาที่81ตรงๆไม่ต้องกลับพี่น้องนะครับเข้ามาตรงๆพี่น้องเอ้ยเข้ามาตรงๆเลยพี่น้องนะครับเข้ามาตรงๆ นะครับ81ของปู่ทอง นี่แหละครับพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่ทองเด้อ นะครับบ่รู้ว่างวดที่เท่าไรแล้วเข้ามา4งวดหางวดติดกันแล้วเด้อพี่น้อง ปู่ทองจำกันไว้ดีๆกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเพื่อนหลายๆนะครับ ต่อมาพี่น้อง ต่อมามาเบิ่งปู่มงคลพี่น้องครับ ปู่มงคลเด้อพี่น้องนะครับ วันที่7 เมษายน 2568ลาวพัฒนาปู่มงคลพี่น้อง วิ่งบนล่าง6กับ9พี่น้อง วิ่งบนล่าง6กับ9เด้อจับคู่60 61 63 67 90 91 93 97พี่น้อง สายวิ่งสายดูดก็คงสิดีใจเนาะพี่น้องเนาะ9เม็ดเดียวพี่น้องนะครับ จับคู่บ่เข่าพี่น้อง จับคู่บ่เข่าเด้อของปู่มงคล แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องแก้ไขตามต่อกัน เรื่อยๆพี่น้องตามต่อกันเรื่อยๆพี่น้องนะครับเนาะ นะครับต่อมาพี่น้อง โอ้ปู่สอนกับเสียวพี่น้องเอ้ย ของปู่สอนพี่น้องเกี่ยวกาวกันดีแล้วให้พี่น้อง วันที่7 เมษายน 2568ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่าง7กับ1พี่น้องเอ้ย จับคู่10 12 13 17 70 71 72 73พี่น้องเอ้ยแนวทางออก81พี่น้อง71ก็มี17ก็มีพี่น้องเอ้ยสายวิ่งสายลูดสายมักเมื่อยพี่น้องเอ้ย นะครับสายวิ่งสายลูดสายมักเมื่อยเข้ามาที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เข้ามาที่หนึ่งเลยของปู่สอนพี่น้องนะครับ ต่อมาพี่น้องต่อมา มาเบิ่งปู่อุดรพี่น้องปู่อุดร พี่น้อง ปู่อุดรมาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องสามเด้งเลยพี่น้อง นะครับปู่อุดรนะครับวันที่7 เมษายน 2568ลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งบนล่าง1กับ9พี่น้อง นะครับ1กับ9พี่น้องจับคู่ให้16 17 18 19 90 91 97 98พี่น้อง สายวิ่งสายหลุด1กับมาพี่น้อง สายวิ่งสายหลุด9กับมาพี่น้องจับคู่ก็แตกอีกสำหรับปู่อุดรพี่น้องเอ้ย นะครับจับคู่ก็แตกอีกพี่น้อง สุดยอดบ่ นะครับ สุดยอดบ่พี่น้องสุดยอดจริงๆพี่น้องบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับ สำหรับแนวทางนะครับนะของปู่อุดร อย่าลืมให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องนะครับ ต่อมาพี่น้อง ปู41พี่น้องเอ้ย นะครับปู41นะครับ วิ่งบนล่างนะครับ0กับ2จับคู่01 02 08 09 21 27 28 29พี่น้อง ลุดพี่น้องนะครับของเพื่อน81ของปู41 82กับ08พี่น้อง นะครับ สุดยอดพี่น้องบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะพี่น้องเนาะนะครับ พี่น้องครับ ได้เวลาแล้วก็ ลาวพัฒนาออกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัย นะครับร่ำรวย สู่ผู้สุคนพี่น้องนะครับคุยกันหลังหวยออกกับลาวพัฒนาพี่น้อง เบิ่งตัวฟันพี่น้องเอ้ย ของพ่อใจดีโอ้ยพี่น้องเอ้ยกันไว้ก็ยังบ่เข้าอยู่กันไว้ก็ยังบ่ยังอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับ872ครับนะครับเนาะ นั่นแนวทางก็ออกอย่างพี่น้องแนวทางพี่น้องว่าออกอย่าง5 5 2 8 1 5 9พี่น้อง 5 2 8 1 5 9 28มันมาอยู่เพียทั้งหน้าเพีย คันหนึ่งมาอยู่ทั้งหน้าเพียก็2859ไปจังซี่มันก็ยังมีความสุขสนุกสนานอยู่พี่น้องเอ้ย จำเป็นละพี่น้องมาแบบนี้แล้วเขาก็จำเป็นละ นะครับดีที่สุดเลยพี่น้องนะครับ เอาวันหน้าพ้อกันไหมพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาไปเจอกันไปพบไปพ้อของวันพุธเด้อ พี่น้องเดี๋ยวพบเดี๋ยวพ้อกันนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้นะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ